บ้านหลังหนึ่งที่เห็นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้าน โอ้ยน่ารักมาก เฮ้ย มันคือห้องอะไร
เอามาเจออันนี้
อันนี้นึกว่าห้องนอน วันนี้นะคะ แพรรินพาทัวร์จะพาทุกคนมาชมโครงการในย่านภูเก็ตค่ะ อสังหาที่นี่ที่เขาว่าฮอตที่สุดในประเทศ เราจะไปสัมภาษณ์นักเรียนของเราผู้เข้าสัมมนานะคะ เขาอายุแค่แบบ สามสิบ ต้นๆอ่ะ แล้วแบบทำโครงการระดับ สองร้อย กว่าล้านแล้ว ไปพบกับเจ้าของกันเขาอยู่ข้างในแล้ว ไปค่ะ ท่าน
สวัสดีครับ เรียนเชิญครับผม เรียนเชิญ
มาค่ะ มันโอ้ยน่ารักมาก ทำไมยุคนี้ใครๆก็ทำแต่พูลวิลล่า
ด้วยการที่ภูเก็ตเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม อืม
ทำให้คนต่างชาติที่เข้ามาอยู่หรือใช้ชีวิตซื้อบ้านที่ภูเก็ตเนี่ยรู้สึกว่าเออเป็นการลงทุนที่ดี
อ่า
อ่ามันเลยเกิดเทรนด์ที่เกิดขึ้นมาว่าทุกคนก็อยากสร้างบ้านพูลวิลล่าหรือบ้านในฝันเพื่อที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยว
อืม
คนที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
แล้วนี่ก็เลยเป็นแนวคิดเบื้องต้นในการออกแบบที่นี่
ถูกต้องนะ Nature Rest Villa ครับจะให้ความสำคัญกับ Space มากๆ เพราะว่า
อืม
คือบ้านเนี่ยพอเราพูดถึงบ้านหรู มันไม่ใช่แค่เรื่องฟังก์ชันแล้ว แต่มันต้องเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกสบาย
อืม
สิ่งที่เราโฟกัสอันดับที่หนึ่งเลยก็จะเป็น living room ทำไม living room ถึงสำคัญ เพราะว่าการที่คนซื้อบ้านพูลวิลล่าหรือคนเช่าบ้านพูลวิลล่าส่วนใหญ่ก็จะมาเพื่อเป็น holiday หรือ vacation มาเพื่อพักผ่อน แล้วก็ทรงสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมธรรมดาจะเป็น free form
มี layer มีมิติ
อ่า การทำบ้านให้โค้งมนเนี่ยมันเป็นการสื่อถึงความต่อเนื่อง และก็ให้ความรู้สึกที่รู้สึก smooth เวลาทุกคนเห็นบ้านหลังนี้ ทุกคนสามารถรู้ได้เลยว่านี่คือโครงการ Nature Rest Villa การออกแบบดีไซน์ก็คือเราเน้นแสงธรรมชาติ ห้องทุกห้องเนี่ยจะมี corridor จะมีตัว terrace เป็นของตัวเอง เพราะว่าคือลูกค้าเนี่ยเป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะชอบใช้เวลานอกนอก outdoor อ่าก็คือนอกบ้าน
อืมอืม
ซึ่งการมี terrace หรือว่าการมี balcony เนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องออกจากห้องก็ได้ก็คือสามารถออกไป outdoor แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตต่อในห้องได้นะครับ โทนที่เราใช้แต่งบ้านจะเป็น wood warm white green นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของเหมือนสีขาวๆ สีที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเช้ามาแล้ว refreshing
อืม
นะครับนอกเหนือจากนั้น
ประมาณนี้ ข้างนอกยังมีอีก
ระเบียงระเบียงที่ขิงกันนะครับระเบียงอันเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วเอามาเจออันนี้
<laughs> อันนี้ อันนี้นึกว่าห้องนอน
นะครับผม
นี่ใส่ห้องนอนได้เลยนะคะ
โอเค อันนี้ก็คือเป็นระเบียงที่สามารถนอนอาบแดดได้ หรือว่าอาจจะตั้งโซฟาหรือว่าอาจจะบางคนจัดสวนนะครับ
ชอบดีไซน์ตรงเนี้ย
คือตรงนี้นะครับ
คือมีต้นไม้เราก็
ความ luxury อีกอย่างหนึ่งที่เรา
อ่า
ตีความคือการมีสีเขียว ซึ่งการมีต้นไม้ในบ้านเนี่ยครับก็จะให้เหมือนความธรรมชาติแล้วก็ความรู้สึกสบายนะครับ อยากจะ present อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับของห้อง Master Bedroom นะครับ ขอเชิญรับชมครับ
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ห้องน้ำนี่มันคือห้องนอน ถูกในประเทศมานอนห้องนี้ได้
อันนี้คือห้องน้ำที่เรียกว่า Master Bathroom นะครับของบ้านนะครับ ก็ space เนี่ยใหญ่โตนะครับสำหรับคนที่ชอบ อาบน้ำนานๆนะครับอยู่ในนี้ก็จะ
ค่ะ
happy
เดินชมกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวให้คุณน็อต recap นิดนึงค่ะว่าบ้านตรงนี้เนี่ยพื้นที่เท่าไหร่คะ
ก็บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ บนพื้นที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา
แล้วราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะสำหรับโครงการนี้
สำหรับ Nature Rest Villa สายยวนนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านบาทครับ
สามสิบเอ็ดล้านบาทหลังนี้ล่ะหลังนี้ล่ะถ้ามีคนสนใจจองได้ไหมได้ไหม
หลังนี้ขอโทษจริงๆครับ ลูกค้าซื้อไปแล้ว
เสียใจยังพอมีขาย
ยังพอมีขายครับตอนนี้เหลือเหลืออยู่นิดหน่อยครับผม
ยังพอมีขาย เหลืออยู่นิดหน่อยต้องรีบมาแล้ว
ครับครับ
เออนะคะก็ใครสนใจโครงการ Nature Race ก็เข้ามาติดต่อคุณน็อตได้โครงการตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ได้เลยครับ โครงการตั้งอยู่ที่สายยวนนะครับ ก็คืออยู่ใกล้ๆหาดในหาน แล้วก็ทางออยู่ตรงข้ามกับสนามยิงปืนสายยวนราวัยครับผม